ก็มา ล็อกอีกล็อกหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆดูช้าๆนะครับ เพราะว่า ทุกครั้งมาอาจจะถ่ายไวไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนนะ วันนี้ก็ร้อนมากนะ ผมพักยกไปหลายยกแล้วนะครับนี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมเปิดไฟอะไร ขออภัยนิดนึง วันนี้ก็เป็น เอ่อเครื่องเล่นเทปนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับนี่ สองพันห้าร้อย นะครับ ของเดนนอนไอเกียวนะครับ ออนเกียวนะครับผมโซนี่นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ก็ สี่พันห้าร้อย นะครับนี่ เป็นของไพโอเนียนะครับ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย นะครับไพโอเนียนะครับ โอ้นี่ของ ห้าพัน นะครับ อันนี้ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ วันนี้ก็อาจจะของอาจจะไม่ตรงเป้าลูกค้านะครับ ลูกค้ามาดูบอกว่าอยากจะมาดูแอมแต่ว่า อของอาจจะไม่ ไม่มีแอมนะครับ วันนี้ก็ จะเป็นแนว พวกเครื่องเสียงประเภทนี้เยอะนะครับ คือ ต้องบอกว่าสินค้าของ Lucky Home ก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนมาบ่อยๆนะครับ คือจะไม่ซ้ำกันนะครับ ต้องต้องเวียนมาดูเรื่อยๆนะครับ หรือติดตามทางเพจของ อ่า Lucky Home เองนะครับ แอล เอช Audio นะครับ เป็นเพจนะครับ เป็น Facebook ของของ Lucky Home นะครับ หรือ อ่าติดต่อทาง ไลน์นะครับ แอดไซน์ นะครับ แอล เอช Audio นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แอล เอช Audio นะครับนะ ผมจะขึ้นหน้าจอไว้นะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชม เพิ่มเพื่อนหรือแอดไซน์นะครับ ไลน์นะครับไลน์เป็นไลน์ของทาง ของ Lucky Home เองนะครับนี่ โอเคครับ ผมอาจจะไม่แจ้งรายละเอียดเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนี้นะ คือมันของไม่สวยอะผมไม่อยากให้ดูเลย หกพัน ก็มีนะครับโซนี่นะ นี่ราคาสูงสุดนะครับโซนี่นะ หกพัน นะครับผม สองพันห้าร้อย ห้าพัน นะครับไพโอเนีย โอเคครับ มาฝั่งนี้นะครับ นี่อะไร สองพันห้าร้อย เป็นพวกแอมหลอดก็มีนะครับ อันนี้ สามพันห้าร้อย นะครับ ผมให้ดูนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ ของ Kenwood นะครับอันนี้ สองพันห้านะครับ อันนี้ห้าพันนะครับของ Onkyo นะครับผม Onkyo นะ โอ้ยังสวย ห้าพันนะครับนี่นะ โซนี่ ยามาฮ่าสามพันห้านะครับ อันนี้เป็นของอะไร เป็นเครื่องเล่นอะไรสักอย่างนะครับนะผมอาจจะไม่รู้จักนะครับ ต้องมาดูเองนะครับนะ บางคนถามว่าตัวนั้นตัวนี้มีไหมผมก็ไม่รู้นะครับต้องมาดูเองนะครับนะ คือต้องมาดูเองนะครับแล้วก็มาเลือกซื้อเองมาลองเสียงเองนะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย ตอนนี้ราคายังเต็มร้อยอยู่นะครับแต่ว่าของก็ อาจจะไม่มีอย่างที่ลูกค้าสนใจสักเท่าไหร่แล้ววันนี้นะ แอมนี้จะน้อยมากเลย สี่พันห้าร้อย นะครับ แต่ว่าโกดังลัคกี้โฮมก็คือจะมีหลากหลายมากกว่า โกดังแบริ่งนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมจะไปรีวิวแบริ่งนะครับเพราะว่าแบริ่งก็ไม่ได้ไปนานนะครับ แบริ่งเขาจะปิดวันอาทิตย์นะครับผมก็เลยไม่สามารถจะไปรีวิวได้นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ของชาร์ปนะครับนะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปหน่อยเพราะว่ามันสวย สี่พันห้าร้อย นะครับของชาร์ปนะครับ แบรนด์ของชาร์ปนะครับเป็นคัสเซ็ตนะครับ ใหญ่มาก สามพันห้าร้อย นะครับ ผมรู้สึกว่ามันเก่าอ่ะ อันนี้ก็ สามพันห้าร้อย นะครับ มินิคอมโปนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก อ่า เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับเครื่องเล่นแผ่นเสียง อ่าอันนี้มันอะไรอ่ะ เทปคัสเซ็ตนะครับของชาร์ปนะ โอ้สวย พวกแผ่นเสียงนี่ก็ สามพันห้าร้อย นะครับของไพโอเนีย ราคา สามพันห้าร้อย นะครับส่วนมากเลย แล้วก็เป็นพวกแอมกีตาร์นะครับฝั่งนี้นะแอมกีตาร์นะครับแอมกีตาร์ แล้วก็จะเป็นพวก ของที่มัน ที่มันเก่ามากอะพวกเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะ เก่ากึกเลย นะครับเยอะ แต่พวกนี้เขาก็จะไม่ติดราคานะพวกที่เป็นเก่าๆเนี่ย พวกที่มันกองๆโอ้ก็มีติดราคาบ้างนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ของเขาน่าจะเพิ่งจะลงมานะครับอาจจะยังไม่ได้จัด ให้เข้าที่เข้าทางนะครับนี่ ราคามันก็มีติดราคาบอกนะครับประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย ก็มีนะครับแล้วแต่ราคานะ นี่อันนี้โอ้โห ใช้ได้ไหมเนี่ย ผมเก็บภาพไปหน่อยครับ ตัวไหนสวยๆจะเก็บภาพไว้นะครับ อันนี้พันห้านะครับนะ ของยามาฮ่านะครับ ของยามาฮ่า เป็น เอ่อ มิกมิกนะครับมิกเซอร์นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้โอ้ไม่ใช่พันห้านะครับเพื่อนๆของสิบ ร้อยพันหมื่น หมื่นห้านะครับหมื่นห้านะ ผมบอกว่าพันห้าไม่ใช่นะครับหมื่นห้านะครับ ราคาเป็นหมื่นนะครับ เราเก็บภาพไว้หน่อย โอเคครับเดี๋ยวนะครับไป ส่วนอื่นๆนะครับส่วนอื่นๆแล้วกันนะครับไป ไปดูทาง ฝั่งนี้แล้วกันนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ได้เดินเลย <coughs> ของโซนี่นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ ฝั่งนี้ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็น ฝั่งที่อยู่ติดกับพัดลมนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย นะครับ วันนี้รู้สึกว่าเครื่องเล่นเทปจะเยอะมากนะครับนะ พวกแอมน้อยอ่ะ ตอนนี้ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย ของโซนี่ สามพันห้าร้อย นะครับ ห้าพัน ก็มีนะครับของยามาฮ่านะครับอันนี้ ห้าพัน นะ แบรนด์ของยามาฮ่านะครับ ผมเวียนหัว โซนี่ สองพันห้าร้อย นะครับ อืม นี่ ห้าพัน นะครับผมก็เป็น แอมนะครับแอม พวกชั้นมินิคอมโปนี่นะครับ เมื่อกี้เรามาแล้วเนาะตรงนี้เนาะ เมื่อกี้เราน่าจะมาแล้วล่ะ ครับเราก็เดินออกมาด้านหลังนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่าส่วนที่ เขาไม่ได้เอาขึ้นชั้นไว้นะเขาวางไว้อย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ สองพันห้าแล้วครับ ราคามันก็เป็นมินิคอมโปนะครับ สวยมากเลย นี่ทรงเหมือนจานบินเลย มันคืออะไรอ่ะ อ๋อน่าจะเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ สามพันห้านะครับ อืม รูปทรงแปลกๆนะครับ ไม่เคยเห็นนะครับนะ อันนี้พวกนี้มันเป็นเก่าแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเก่าแล้วนะ คือพังมั่ง สภาพก็คือเหมือนของที่มัน มันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วล่ะ เนี่ย ของมันแบบ ไอ้สภาพพวกนี้น่าจะขายตามสภาพนะครับนะ ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย ก็มีอยู่นะ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายรายละเอียดนะครับดูไปช้าๆนะครับ เนี่ย สินค้าของ Lucky Home ก็จะมีหมุนเวียนมา เรื่อยๆนะครับนะ หกพัน ก็มีนะบางคันติดป้ายมั่วหรือเปล่าเนี่ย สามพันห้าร้อย ก็มีนะ สี่พันห้าร้อย เนี่ย นี่ต้องบอกว่าเป็นกองๆเลย มาเป็นโกดัง สองพันห้าร้อย นะครับแถบนี้นะ อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ซื้อเสร็จแล้วก็ไปลองฝั่งนี้นะครับนะ เดี๋ยวนะผมเดินไวหน่อยนะครับตรงนี้นะครับ ให้ดูทั่วๆแล้วกัน เนี่ยครับคือส่วนที่ อาจจะใช้ไม่ได้นะผมเดานะผมเดาเอา เพราะว่าเขาเอามาไว้ตรงนี้ ราคาเท่าไหร่ สามพันห้าร้อย นะครับ